สวัสดีครับ ผมยิบ จากเขาว่ากันว่าสตอรี่ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับในบ้านของก้อง โดยในบ้านของก้องจะมีอยู่ห้องหนึ่ง ที่เพื่อนๆมากี่ครั้งก็ถามว่าในห้องนั้นคืออะไร แต่ก้องก็ไม่เคยที่จะตอบเพื่อนๆเลย ถึงแม้ว่าเพื่อนสนิทอย่างนาทีที่จะเป็นคนถามก็ตาม จนเมื่อวันเกิดของก้องเมื่อปลายปีที่แล้วโดยมีการรวมกลุ่มเพื่อนๆตั้งแต่ม.ปลายมานั่งกินเหล้าปาร์ตี้ด้วยกัน โดยแต่ละคนก็สนิทสนมผสมชายหญิงกันไป จู่ๆขณะที่บีกลับมาจากห้องน้ำก็ได้ถามก้องไปว่า ชั้นสองมีคนอยู่ด้วยเหรอ ได้ยินเหมือนคนเดินไปเดินมา และเมื่อกี้ที่หลังบ้านนั้นลุงมึงเหรอ ทำไมไม่ชวนมานั่งกินด้วยวะ ก้องก็ไม่ตอบอะไร ทำหน้าแค่ยิ้มมุมปาก แล้วก็เปลี่ยนเรื่องคุย นาทีนาที ออกไปกับบีไปซื้อเหล้าให้หน่อยดิ พอดีไอเต้เดินมาบอกว่าหมดแล้ว นาทีก็ไม่ปฏิเสธเพื่อนของเขา โดยคว้ากุญแจและไปซื้อน้ำแข็งกับบีทันที เมื่อซื้อเสร็จและกำลังกลับเข้าบ้าน นาทีที่เป็นคนขับก็ได้เห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งแต่งตัวแปลกๆ นาทีนั้นสายตาของนาทีก็มองเห็นไม่ค่อยชัด อาจเป็นเพราะฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ที่เพิ่งกินไป เลยเรียกให้บีดู นาทีที่สะกิดบีให้ดู และเมื่อบีได้หันมาดูก็ไม่พบอะไร และนาทีก็ยังโดนบีบ่น หาว่าคงจะดื่มเยอะเกินไป จนเห็นภาพหลอนไปเอง เมื่อเข้ามาถึงบ้าน นาทีก็จัดแจงเทน้ำแข็งใส่กระติก ขณะเดียวกันหางตาของเขาก็เห็นเป็นเด็กชายคนหนึ่ง กำลังยืนเท้าเอวจ้องมาที่เขา นาทีก็ตกใจอย่างมาก เลยเทน้ำแข็งล้นออกมานอกกระติก จนเพื่อนๆก็ต่างหัวเราะกับความสะเพร่าของนาที นาทีก็ยิ้มแห้งๆกลบเกลื่อนไปโดยไม่คิดอะไรต่อ และเวลาก็ล่วงเลยเกือบจะถึงเที่ยงคืนก็มีการเตรียมเป่าเทียนวันเกิด ในขณะที่กำลังจะร้องเพลงนั้น ไฟที่บ้านของก้องก็ดับลง ตอนแรกก็คิดว่าไฟหมู่บ้านดับ แต่เมื่อมองไปที่บ้านหลังอื่นไฟก็ยังติดอยู่ปกติ ก็เลยคิดว่ามีเพื่อนปิดเพื่อทำเซอร์ไพรส์แน่ๆแต่ทุกคนก็ยังนั่งกันอยู่ครบ ก้องจึงเดินเข้าไปดูที่แผงไฟในบ้านปรากฏว่าคัตเอาต์ไฟนั้นสับลง ก็สันนิษฐานกันว่า น่าจะเพราะใช้ไฟเยอะเกินไป เลยทำให้คัตเอาต์นั้นตัด เมื่อทุกอย่างกลับเข้าสู่สภาวะปกติ และนั่งกินต่อกันไปสักพัก เพื่อนๆหลายคนก็เริ่มทยอยขอตัวกันกลับบ้าน โดยบอกว่าดึกแล้วถ้ากินเยอะกว่านี้คงขับรถกันกลับไม่ไหวแน่ๆ และเพื่อนที่มีรถก็อาสาไปส่งคนอื่นๆ จากนั้น ผู้ที่ยังเหลือรอดในงานก็มีณัฐี บี และก้องที่เป็นเจ้าของบ้าน ก้องได้บอกกับสองคนว่าเดี๋ยวเก็บล้างเสร็จคืนนี้พวกมึงนอนนี่แหละ ไปนอนกับกูข้างบน ณัฐีก็บ่นออกมาในทันทีว่า จะให้กูไปนอนเหมือนเมื่อก่อนตอนเด็กไม่ได้นะเว้ย พวกมึงตัวใหญ่ กูตัวนิดเดียว ไปนอนอัดกันสามคน เดี๋ยวกูก็ตายพอดี กูขอนอนกลางบ้านข้างล่างนี่แหละ เมื่อนาทีนอนไปได้สักพัก ก้องก็เริ่มปิดไฟทีละดวง เหลือก็เพียงแต่ไฟห้องน้ำ โดยหวังดีว่าไม่อยากให้เพื่อนนอนมืดๆเพียงคนเดียว หลังจากที่ก้องขึ้นไปได้ประมาณสิบนาที จู่ๆตรงหน้าบ้านก็เริ่มมีเสียงเดินย่ำเท้าอย่างแรง เดินไปเดินมา นาทีคิดในแง่ดีว่า ก้องกับบีคงมาแกล้ง แต่จากนั้นเสียงก็เงียบไป ไม่นานก็มีเสียงที่มารบกวนนาทีอีกครั้ง แต่ครั้งนี้กลับเป็นเสียงของขวดเหล้า ที่ค่อยๆหล่น จนสร้างความน่ารำคาญอย่างมากต่อนาที สุดท้ายเขาก็ทนไม่ไหว จึงลุกไปแอบดูตรงช่องทางหน้าต่าง แต่นาทีก็ไม่พบอะไร ขวดเหล้าที่ยังตั้งอยู่อย่างเดิม เมื่อครั้งที่กินเสร็จ ขณะที่เขากำลังเลิกดูนั้น จู่ๆสายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นชายแก่คนหนึ่งที่ไม่ใส่เสื้อ นุ่งโจงกระเบนแดง เนื้อตัวสีดำสนิท แววตาแดงกล่ำ ที่กำลังกระโดดเขย่งขาเดียวอย่างสนุกสนาน นาทีเห็นแบบนั้นก็เกือบจะหลุดเสียงดังโวยวายออกไป แต่เขาก็เอามือปิดปากตัวเองเอาไว้ได้ทัน ทันใดนั้น ชายแก่ตนนั้นก็หันควับมามองที่นาที จนเขาล้มลุกคลุกคลาน กลับมานอนที่กลางบ้านเหมือนเดิม นาทีเอาผ้าห่มคลุมโปงเอาไว้ แล้วก็เริ่มสวดมนต์ แต่ยังไม่ทันไร ก็เหมือนมีคนค่อยๆเอามือมาดึงผ้าห่มออก และเป็นเสียงของเด็กที่พูดออกมาว่า หนูรู้นะว่าพี่ยังไม่นอน มาเล่นด้วยกันเถอะ นาทีลืมตาด้วยความตกใจกับเสียงที่ได้ยิน และเห็นเป็นเด็กที่ยืนอยู่ตรงหัวนอนของเขา นาทีตกใจวิ่งหนีขึ้นบ้านแบบไม่คิดชีวิต และเล่าเรื่องที่เจอเมื่อกี้ให้ก้องฟัง ก้องได้ยินแบบนั้นก็หัวเราะออกมา แล้วก็บอกว่า ไม่ต้องกลัวหรอก ที่มึงเห็นนะกุมาร และผีตาเฒ่ากูเอง กูเลี้ยงไว้ที่ห้องกู เป็นห้องที่ไม่อยากให้ใครเข้านั่นแหละ กูเลี้ยงไว้เพื่อป้องกันสิ่งอันตราย สิ่งชั่วร้าย มึงอะยังดีที่เขาอะแค่มาหยอกเล่นกับมึง ครั้งก่อนอะไอ้เจมันมาบ้านกู และจะมาขโมยพระเครื่องกูในห้องที่กูล็อกไว้นั่นแหละ มันเจอผีตาเฒ่ากับกุมารกูเข้าไป มันวางแทบไม่ทันเลย นาทีได้ยินแบบนั้น ก็ยิ่งไม่พอใจที่ก้องมองเป็นเรื่องตลก คืนนั้นนาทีกับบีก็ขอตัวกลับบ้านไป จากนั้นไม่นาน นาทีก็เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้เพื่อนๆฟัง แล้วตกลงกันว่า ต่อจากนี้ ถ้าจะกินเลี้ยงบ้านใคร ก็ไม่ขอไปจัดที่บ้านก้องอีกแล้ว ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ